เอาจริงๆเถอะ แค่บอกรักแฟนมันจะยากอะไรนักหนาขนาดนั้นนะคะ แค่พูดคำว่ารักเธอแค่คนเดียวเนี่ย มันจะยากอะไรนักหนานะคะ บางทีเราก็แบบว่าแฟนเราเนี่ยจะเอื้อนเอ่ยวจีวาจานะ บอกรักเราสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ ดูที่การกระทำสิ พูดคำว่ารักคำเดียวก็จบ ทำไมพูดยากนักหนา รักเราไหมเนี่ย วันนี้หัวข้อแรนดอมนะคะ บอกรักมันยากมากหรือไง แค่พูดว่ารักเธอคนเดียว อารมณ์ประมาณนี้ ใครมีแฟนพูดคำว่ารักน้อยมากๆไหมคะ ถ้าเป็นประมาณนั้นเรามาฟังกันดีกว่าว่าลึกๆในใจเขาอะ รักเราจริงหรือเปล่า พลังงานแรนดอมนี้เป็นของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟประกอบไปด้วย3ราศีเนาะ กลุ่มชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า เขาและเธอคนนั้นอะ แหมบอกรักเรายากเย็นซะเหลือเกิน อยู่ในราศีอะไรกัน ขอเป็นตัวแทนหยิบพลังงานราศีให้นะคะจะได้เชื่อมโยง จะได้เหมือนกับว่าเป็นการดูดวงส่วนตัวเนาะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นภาพรวมนะคะ แต่เราจะเจาะราศีให้เพื่อคุณได้มีเขาเรียกว่าได้เข้าถึงในเรื่องของคู่เราให้มากที่สุดแล้วกันนะ มา เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวขอ โอเค ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แล้วกันนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ใครชอบหัวข้อนี้ แล้วลองฟังดูค่ะ อาจจะเป็นบางช่วงบางตอนหรือเรากำลังต้องการสิ่งที่อยู่ในใจเขานะคะ เขาคนนั้นนะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีมังกรนะ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกัน เอ๊ะ ใช่แฟนคุณไหมคะ ลองทบทวนสิ ใช่ไหมนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ชอบพูดคำว่ารักนะ สงสัยจะต้องดูพลังงานนี้นะคะ เป็นคนกลุ่มของชาว มังกรก่อนนะ มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มของชาวราศี เมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู กลุ่มราศีเดียวกันกับคุณนะคะ ขยายนักษัตรนิดนึงนะคะ เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มนักษัตรขานเถาะวอกฉลูกุลนะคะ นี่คือพลังงานของเขานะ ตรงแค่ราศีได้ไหมได้ อาจารย์จะบอกทุกๆครั้งเลย ตรงแค่ราศีก็ได้นะ ตรงนักษัตรได้ไหมได้ แต่ถ้าเขาคนใดคนหนึ่งตรงทั้งราศีแล้วก็นักษัตรนะ อยู่ในพลังงานเดียวกัน โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะคะ แล้วมันก็เลยเป็นตัวตนของเขามากที่สุด คุณจะยิ่งฟังยิ่งมีอรรถรสนะคะ ยิ่งเข้าใจนะ มีตัวเลขผูกสัมพันธ์ไหม ตัวเลขผูกสัมพันธ์มองเห็นตัวเลข2ค่ะ 2ในที่นี้อาจจะมีเขาเกิดวันที่2ไหมเอ่ยหรือว่าเกิด เขาเรียกว่าเกิดวันที่2ไหมนะหรือว่าเกิดในช่วงของวันจันทร์หรือเปล่านะคะหรือเกิดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ไหมนะคะพลังงานของเลข2เนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เกิด วันที่22วันที่2ก็ได้นะคะหรือเป็นวันที่เขาสารภาพรักเรานะคะวันที่2หรือวันที่22นะเป็นตัวเลขที่มีมันเหมือนเป็นตัวเลขระหว่างคุณกับเขามันมีเลข2ช่องว่างของอายุหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นช่วงของ ความรักจำนวนความรักที่เรารักกันวันที่เราพบรักวันที่เราสารภาพรัก หรือว่าวันที่เราทั้งคู่เนี่ยเป็นของกันและกันโอ้2ตัวหลังทะเบียนรถ4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะเบอร์มือถือนะคะ2เขาเรียกว่าเขาจะให้ดูที่3ตัวหลังเบอร์มือถือนะ4ตัวหลังทะเบียนรถนะคะหรือว่าอาจจะมีตำแหน่งในเลขที่บ้านนะคะเลขที่คอนโดชั้นฟลอร์ที่เขาอาศัยอยู่จะมีเลข2เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเออใช่ถ้าเลข2เนี่ยต้องใช่เขาแล้วบางคนก็บอกเป็นเสื้อกีฬาก็มีนะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าบรรทัดที่2จะขยายความอะไรนะคะมันยากนักหรือไงกับคำบอกว่ารักเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนกันแน่นะคะเดี๋ยวไปเช็คพลังงานความเป็นตัวตนของเขาดีกว่านะคะขอใช้ไพ่ชุดนี้แล้วกัน นะคะเรามาดูกันแรนดอมนี้นะคะเป็นภาพรวมนะไม่อาจจะตรงกับคุณได้ซะทุกคนนะคะแล้วก็เป็น ถือว่าฟังเข้ามาเป็นบางช่วงบางตอนที่เป็นของเรานะคะอะไรดีๆก็ปรับใช้อะไรรู้สึกมันไม่ใช่เราก็ฟังแบบเพลิดเพลินฟังสนุกสนานไปนะแต่อย่านำเอาคำพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลเป็นตัวชี้วัดตัวเองนะคะเพราะว่าเราต้องมาดูดวงส่วนตัวใช้วันเดือนปีเกิดนะเพื่อผูกสัมพันธ์ดวงชะตานะคะมา เรามาว่ากันนะ ไปดูลักษณะของเขากันก่อนว่าเพราะอะไรเขาถึงเป็นคนที่ไม่ชอบพูดคำว่ารัก เขาให้ไงเขาเป็นคนที่ให้ เขาให้เขาเอาคุณขึ้นหิ้งอยู่แล้วแหละนะคะนั่นหมายความพลังงานของเขาเนี่ยเขารักคุณอยู่แล้วนะคะชีวิตของเขาเนี่ยทำทุกวันนี้นะคะ ก็มีแต่งานเนาะทำงานนะคะใช้ชีวิตแล้วก็รองรับอารมณ์ของคุณเนี่ยเขาก็เวียนหัวจะตายอยู่แล้วเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวอยากกินนู่นเดี๋ยวอยากกินนี่แค่นี้เขาก็เปลี่ยนตัวเองแทบไม่ทันเปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันและกับ ความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะแต่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมก็เขาก็ยังรักคุณอยู่ดีเขามีความคาดหวังเกี่ยวกับตัวคุณกับเรื่องของอนาคตการแต่งงานเนาะการหมั่นหมายการใช้ชีวิตร่วมกันการลงทุนทำธุรกิจเล็กๆระหว่างเราสองคนหรือการสานต่อธุรกิจกงสีของคุณของเขาอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเป็นความสำเร็จนะคะความชื่นมื่นเขามีคุณเป็นอนาคตอยู่แล้วนะคะแล้วเขาก็ยังไม่ได้บอกแหวกเลยนะที่จะไปมองหาใครเนาะใจเขาก็มีแต่คุณนะ ทีนี้ แค่อย่างที่บอกค่ะ แค่อยู่กับคุณเนี่ยก็เวียนหัวแล้วไม่ไหวที่จะไปมองนอกลู่นอกทางนะคะไพ่พลัง The Sun เขาอยากคือถ้าเป็นพลังงานเนี่ยคืออยากใช้ชีวิตคู่กับคุณนะไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะนั่นหมายความว่ายิ่งมาต่อกับไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานที่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันเกื้อกูลกันอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเราอยากมีลูก ลูกด้วยกันหรือว่าถ้าเราไม่มีลูกเราก็จะไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือว่าคือคุณกับเขามันเหมือนเพื่อนต่อให้มีช่องว่างระหว่างอายุที่ต่างกันอ่ะมันก็เหมือนกับเฮฮาปาจิงโกะสนุกสนานเฮฮากันไปอ่ะนะคะหยอกล้อกระเซ้าเย้าแหย่นะคะเขาก็แค่นี้ก็เวียนหัวจะแย่อยู่แล้วนะคะ แค่วันๆเนี่ยปะทะคารมบอกรักสิไม่รักสิโอ้แค่นี้นะคะก็เยอะแล้วจริงๆแล้วเขาอะไม่เคยเบื่อหน่ายคุณเลยนะคะเขามีคุณเป็นพลังงานใจแล้วคุณกับเขาเนี่ยอยู่ด้วยกันน่ะมันเกื้อกูลกันเรื่องของโอกาสดีๆโชคดีๆด้านการงานด้วยซ้ำไปนะคะแล้วก็สิ่งที่เขาอะมองว่ามันเป็นเรื่องที่วุ่นวายในใจน่าจะเป็นบุคคลภายนอกมากกว่าบุคคลภายนอกในที่นี้อาจจะเป็น วิถีชีวิตที่เขาต้องทำงานต้องเจอเจ้านายลูกน้องเพื่อนร่วมงานนะคะการสวมหน้ากากเข้าหาสังคมนะคะการทำงานในสิ่งที่เขาไม่อยากทำหรืออะไรคือมันมีความกดดันภายนอกมากกว่าซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับพลังงานของคุณเลยตอนแรกที่เปิดเกี่ยวกับคุณเป็นพลังงานบวกหมดเลยแต่ถ้าให้ลบราค่าฟันเขาคิดว่าเขาไปเหนื่อยกับคนข้างนอกมากกว่า แค่ใช้ชีวิตก็เหนื่อยมากพอแล้วเพราะฉะนั้นกับคุณเนี่ยมันคือความสุขบางครั้งเขาก็รู้นะว่าคุณชอบกระเซ้าเย้าแหย่ชอบแกล้งชอบเล่นเขาก็ หงุดหงิดบ้างยิ้มบ้างหัวเราะบ้างแต่ก็ดีเพราะมันไม่เหงามันเหมือนเป็นพลังงานที่ไม่เหงานะคะ มา โอ้โหไพ่ใบนี้คืออะไรนะคะเขารู้สึกอะไรกับหัวใจสามเศร้าโอ้ คืออย่างนี้ เขาอะเคยมีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีนะคะแล้วทุกอย่างมันก็ทำให้เขาเนี่ยพอเวลาที่เขาเฮิร์ตมากๆหรือทุกข์คือคนเราก็ย่อมผ่านความรักกันมาบ้างอะเนาะเขามีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีอาจจะเจออะไรที่ไม่ดีมากๆด้วยนะคะพอตอนนี้เขาแข็งแกร่งแล้วเขาก็ผ่านชะตากรรมอะไรมาแล้วเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเวลาที่เขาทุกข์ใจเรื่องของความรักเวลาผิดหวังหรือเวลาที่ความรักมันไปกันไม่รอดอ่ะเขาหนักนะ ต่อให้บางทีอ่ะ คนที่ดูพลังงานแรนดอมนี้อยู่เป็นผู้หญิงอ่ะ แฟนคุณเป็นผู้ชายหรือใดๆก็ตามหรือเพศใดก็ตาม บอกให้รู้ไว้เลยว่าบางทีเขาก็หนักนะ เขาก็ไม่ได้แบบว่ามีความสุขเวลาที่เขาเฮิร์ตเขาก็หนักมากๆหรือเหมือนกัน เขาจึงไม่ชอบการผิดหวัง ไม่ชอบการอกหัก ไม่ชอบความรักที่ไปไม่รอด เพราะเขาก็เป็นคนที่ทุ่มเทใส่ใจพอสมควรเหมือนกัน สิ่งหนึ่งที่เขากังวลใจมากๆคือคำพูด เขาไม่ชอบคำพูดท้าตีท้าต่อยท้าเลิกแบบจริงจังอะเนาะ หรือบางครั้งบางคนบางคู่เนี่ยก็อาจจะใช้คำไม่สุภาพพูดคุยกันเหมือนเป็นความสนิทอะนะคะ มันก็ฟังได้แต่มันก็จะมี keyword หรือคำพูดบางคำพูดอะที่ต่อให้เราสนิทกันแค่ไหนอ่ะก็ไม่ควรพูด มันจะมีประโยคแบบนั้นด้วย อันเนี้ยฟังเอาไว้แล้วก็อย่าไปพูดนะคะ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีประโยคหรือบทสนทนาหรือคำพูดใดๆที่มันทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคกับความสัมพันธ์ แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน บางคนไม่ชอบคำว่าเลิก บางคนไม่ชอบคำว่าดูคนนั้นสิ เขาเป็นสามีดีกว่าคุณอีกอะไรแบบเนี้ยอย่าเด็ดขาดเลยนะคะ อะไรก็แต่ไม่รู้ว่าครอบครัวใดมีคำพูดใดที่มันกระทบใจ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะเราจะเปิดไพ่เสริมอีกสักชุดหนึ่งนะคะ เราเปลี่ยนพลังงานไพ่นิดนึง ทีนี้จะเป็นเรื่องของความรักแล้ว เขารักเราใช่ไหม ต่อให้เขาไม่พูดเนี่ย เขาก็รักเราใช่ไหม รักไหมล่ะ อีรักสิทำไมจะไม่รัก เหมือนเพื่อนกันน่ะพวกคุณน่ะ น่ารักกระเซ้าเย้าแหย่ เดินผ่านตีก้น เดินผ่าน แบบว่าอาจจะกระแหย่แบบว่าอี ยายขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนความแหย่กันในบ้านอ่ะมันไม่ใช่จริงเรื่องจริงจังอ่ะมันเป็นความแบบทะเลนตึงตังกันในบ้านมากกว่าถึงได้บอกว่าบางครั้งต่อให้มีความต่างของอายุมันก็จะมีมุมที่น่ารักกระเซ้าเย้าแหย่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะคะเป็นพลังงานรักที่ดีด้วย ทุกวันนี้เขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพื่อให้สถานการณ์เพื่อให้ชีวิตมันดีอ่ะเพื่อให้ความรักของเรามันดีแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความมั่นคงเขาเป็นคนที่ชอบทำ ชอบทำให้เห็นไปเลยอะว่า บางครั้งคุณชอบไอ้สิ่งเนี้ย คุณยังไม่ทันเอ่ยเลยบางทีเขาก็ซื้อมาให้คุณกินแล้วคือก็ทำไปเลยอะไม่เห็นต้องบอกว่ารักเลยไม่ต้องโทรมาด้วยที่รักอยากกินไอ้นี่ไหมผมเห็นแล้วคิดถึงคุณผมเลยซื้อมาให้เขาก็ไม่ใช่ บางทีคุณกลับมาอ้าวเจอกุ้ยช่ายเจ้าโปรดเจอน้ำปั่นอุ้ยถูกอกถูกใจไม่ทันบอกแฟนเอาใจจังเลยอันนี้เขาเรียกว่ารักของเขาแล้วนะคะอ่ะเห็นไหม ถ้าเขารู้ว่าสิ่งไหนที่คุณชอบหรือว่าเขามองว่ามันดีเขาตัดสินใจด้วยตัวเขาไปเองไปเลยไม่ต้องมานั่งขอแบบที่รัก คุณชอบอันนี้ไหมผมจะซื้อให้ฉันจะซื้อให้ไม่ เขามีอำนาจในการตัดสินใจเขาก็จะใช้ตรงนั้นไปเลย ตัดสินใจไวทำอะไรไวไปเลยให้คุณเลยนี่ไงอุ้ย The Sun ขึ้นอีกแล้วอ้าว The Sun ไพ่ชุดนี้ทับกับ The Sun ไพ่ชุดล่างด้วยและอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเห็นหรือไม่เห็นดูตามตำแหน่งที่ผู้ทำนายชี้พลังงานของเขาที่มีต่อคุณถามแล้ว ก็เกิดขึ้นแล้วถามว่าเขารักคุณไหมก็ยังคงทับรอยเหมือนเดิมนะคะเป็น The Sun รักสนุกสนานนะคะเป็นความเอ็นดูซึ่งกันและกันนะคะเอาใจใส่บางทีถามว่าโรแมนติกไหมมันสอดแทรกอ่ะมันไม่ใช่โรแมนติกจ๋ามันก็สอดแทรกไปตามวันเวลาของมันมันก็จะมีมุมน่ารักน่ารักของเขาที่ทำต่อคุณนะคะ Ten of Cups รักแล้วรักอีก ที่รักพูดคำว่ารักสิโอ้โหทำให้ขนาดนี้ไม่รักหรอ ต้องให้พูดรักบางทีเขาก็พูด รัก รักสิไม่รักจะทำขนาดนี้หรอ รักเนี่ยอารมณ์แบบนี้คือเขาทำให้เห็นแล้วไม่ต้องถามหรอกแต่คุณก็บอกว่าพูดคำว่ารักไม่ได้ไงแค่คำเดียวสั้นๆไม่ได้ไงบางทีคุณก็ง้องแงงนะอาจารย์ก็มองแบบนั้นนะคะ อ้าวอาจารย์กลายเป็นมาว่าหนูซะแล้วมาว่า FC ซะแล้วเขารักคุณนะคะเพียงแต่ว่าการกระทำเขาเน้นทำไปเลยอะจบๆไปนะคะมันก็เป็นการเอาใจใส่อย่างหนึ่งแล้วนะอ่ะแล้วคุณล่ะ รักเขาไหมโอ้โห รักยิ่งกว่ารักเขาคือคนที่ใช่เลยค่ะอาจารย์คะเขาเป็นคนที่หนูรักเขามากแล้วเขาก็หนูก็หมายมั่นปั้นมือว่าเขาคือคนในอนาคตทุกคนเวลามีความรักก็มองว่าคนนี้คือคนที่ใช่เพราะฉะนั้นนี่คือพลังงานที่เต็มเปี่ยมเขาก็เต็มเปี่ยมกับคุณในด้านความรักในการกระทำคุณก็เต็มเปี่ยมเลยขยันบอกรักด้วยขยันหอมแก้มด้วยโอ้โหมองแฟนน่ารักไปหมดแฟนตื่นเช้ามาหัวยุ่งหัวฟูอู้แฟนน่ารัก แฟนมีซิกแพคอู้แฟนฉันซิกแพค หรือว่าเรามีแฟนแบบว่าท้วมๆโอ้ยแฟนเราอบอุ่นก็แล้วแต่เราจะมองค่ะน่ารักไปหมดนะคะน่ารักทุกสิ่งอย่างสากกะเบือยันเรือรบนะอ่ะต่อมาค่ะ ชอบทำชอบแหย่โหเป็นพลังงานความรักล้วนๆเลยแหย่อาจารย์หนูชอบแหย่เขาอะแล้วเขาและให้เขามางออะ อ่ะจ้ะก็ตามใจนะคะเหม็นเหม็นเหม็นความรักนะคะ คือ หนูรู้แหละว่าเวลาทะเลาะกันเขาก็ง้อใครผิดใครถูกบางทีเขาก็ฝ่ายง้อ นะคะก็ยังช่วง in love ก็ประมาณนี้ คุณก็รักเขานี่แล้วคุณก็รู้ว่าเขาก็รักคุณนี่ โอ้ยโลกใบนี้มีเราสองคนมีอนาคตร่วมกันแสดงว่าพวกคุณอาจจะคุยกัน ในมุมมองของอนาคตแล้วด้วยนะคะว่าเราจะทำอะไรโตขึ้นจะเป็นยังไงเราจะรักกันสักแค่ไหนคือมีการวางแผนอนาคตกันแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตอกย้ำถามว่าคุณรักฉันคนเดียวหรือเปล่าเพราะไพ่พลังงานก็รักคุณคนเดียวเท่านั้นแหละนะคะเนี่ย King of Coins นะคะมีอะไรก็ให้คุณหมดนะคะ โอ้โห ไม่มองใครด้วยซ้ำปิดกั้นตัวเองนะคะ เมื่อมีคุณแล้วก็ปิดกั้นตัวเอง จริงๆแล้วคุณเป็นพลังงานของความรัก คุณอยากให้เขาโทรหาคุณบ่อยๆ คุณอยากให้เขาไลน์หาคุณบ่อยๆ หรือคุณอยากให้เขาเนี่ย ส่งสติกเกอร์อะไรมาบ้าง ต่อให้ยุ่งงานก็ส่งสติกเกอร์มาหน่อย มันเป็นความรู้สึกที่คุณอยากเชื่อมโยงเขาอะนะคะ คุณชอบการติดต่อพูดคุยทางออนไลน์ อยากให้เขาสื่อสาร อยากให้เขาส่งสติกเกอร์ เป็นอารมณ์ประมาณนี้มากกว่า มีความน่ารัก ทีนี้คำพยากรณ์เนี่ยอาจจะสลับสับเปลี่ยนได้นะ เพราะเป็นพื้นฐานของความรักคู่ และเป็นดวงความรักที่เขาก็รักเรา เราก็รักเขา มันมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนนิสัยสับเปลี่ยนไปมาได้ เพราะมันเป็นความคู่กัน อันนี้คู่กันนะคะ ขนาดเลขนี่เป็นเลข2เลข2เลย มันเป็นเลข2คือยังไงคู่นี้ก็รักนะคะ รัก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 ไม่รู้จะรักยังไง ไม่รู้จะให้พูดยังไงอ่ะไม่ต้องไปถามเขาแล้วค่ะ ดูการกระทำนะคะลูก ดูการกระทำนะคะอ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ รำคาญบ้างไหมในการที่คุณถามบ่อยๆเนี่ยรำคาญบ้างไหมอ่ะถามเลยว่ารำคาญไหม เปิดไพ่ให้มันคลุมเครือที่มันคลุมเครือ ไม่รำคาญแฮะ ตัดพ้อต่อว่าเป็นงั้นแหละแต่ไม่รำคาญหรอก บางทีก็แกล้งไม่พูดกับคุณซะงั้นน่ะไม่รำคาญค่ะเขามีความสุขนะคะคุณอยากพูดอยากถามอะไรก็ถามไปเขาจะตอบไปตอบหรือเขาจะแย่คุณกลับเรื่องของเขานะเขาเป็นอารมณ์นี้เพราะฉะนั้นไม่เบื่อไม่รำคาญถามได้จ้าถามได้เลยนะคะ จะถามจากนี้และตลอดไปก็ได้ จะใช้การพิมพ์ถามก็ได้ชินแล้วนะคะชินแล้ว แต่ถ้าวันไหนที่คุณไม่ถามเขาก็รู้สึกขาดอะไรไปเหมือนกันนะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้คุณไม่เห็นถามเลย ว่าผมรักคุณหรือเปล่าฉันรักคุณหรือเปล่าเอ๊ะทำไมคุณไม่ถามคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณงอนเหรอคุณโกรธเหรอคุณเป็นอะไรเหรอพอเราไม่ถามหรือเราไม่ถามอะไรซ้ำๆหรือเราไม่ทำอะไรย้ำๆเหมือนเดิมอ่ะกลายเป็นว่าเขากลับเป็นคนที่หันกลับมามากกว่าเฮ้ยเป็นไรอ่ะ มันเป็นอารมณ์นี้เลยแสดงว่าขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะไม่ได้โมโหไม่ได้หงุดหงิดไม่ได้รำคาญด้วยพอคุณไม่ถามกลับ ขวัญควับมาหาคุณอีกเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไรหรือเปล่าสองเหรียญอีกแล้ว เขาก็คิดถึงคุณทั้งวันแหละเพียงแต่ว่าเขาก็มีบทบาทหน้าที่ที่จะต้องทำของเขาแสดงว่าเป็นพลังงานที่คิดถึงเลข2มาหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น2ในตำแหน่งไหนของไพ่มาโขกมาหมดเลยแต่ดีนะไม่เอาเลข2ของไพ่ชุดใหญ่มานะคะอันนั้นน่ะเจ็บปวดเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็น2ที่เป็นคู่หมดเลยถือว่าดีมากๆนะคะเปิดไพ่ขนาดนี้นะถือว่าใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะโชคชะตาอยากบอกอะไรคู่ของคุณนะจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตโชคชะตาอยากจะบอกอะไร โอ้โหมีลุ้นนะ มีลุ้นมีความรักที่ชื่นมื่นนะคะมีความสุขมีความสมหวังมีความสำเร็จอุ้ยอาจจะได้มีเกณฑ์ลั่นระฆังวิวาแก้งๆหรือเปล่าหรืออาจจะได้มั่นหมายสู่ขอแต่งงานหรืออาจจะได้ร่วมกันซื้อบ้านเป็นของเรารถเป็นของเราซื้อที่ดินซื้ออะไรมันมีความสุขความชื่นมื่นนะคะ อุ้ย2รวมเป็น1นะคะ ไปในทิศทางที่ดี มีความสุขในความรักที่ดีนะคะ ต่อยอดนะคะ อยู่กันไปก็มีแต่อะไรนะ กิ่งทองใบหยกนะค้ำคูณในด้านของการเงินด้วย ยิ่งอยู่ด้วยกันเงินก็ยิ่งดีนะ อุ่นหนาฝาคั่งเงินเจริญงอกงามนะคะ เป็นคู่การเงินที่ดี เป็นคู่การงานที่ดี แล้วก็เป็นคู่รักที่เหมือนเป็นมิตรที่ดีด้วย ถือว่าเป็น ไม่มีใครเป็นช้างเท้าหน้า เป็นพลังงานที่เป็นช้างเท้าหน้าทั้งคู่และช้างเท้าหลัง คือเหมือนเดินไปพร้อมๆกันใครเหนื่อยก็แค่พิงไหล่เรา ไม่มีใครล้มตึงไปข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเหมือนพลังงานที่เกี่ยวกันไปด้วยกันนะ ถือเป็นเรื่องราวที่ดีของความรักนะคะ ก็ไม่ได้มีตำแหน่งแย่ ไม่มีไพ่แย่หรือไพ่ทารุณกรรม หรือไพ่ ทำให้เรารู้สึกว่าต้องน้ำตาตกในนะ ก็ถือเป็นความรักที่ดีก็อย่างที่บอกค่ะ random นี้เป็น random ของสีชมพูเนาะ ก็ไปในทิศทางที่ดี รำคาญก็ไม่รำคาญคุณด้วยนะขยันต่อไปขยันถามต่อไปนะคะ บอกรักมันยากไหม เขาแกล้งคุณนะคะ แต่เขาไม่รำคาญนะ แค่รักเธอคนเดียว อู้เขารักคุณคนเดียวอยู่แล้ว ย้ำชัดละ ชัดเจนนะ ใครถูกอกถูกใจนะคะ ในคำอธิบายมีการแบ่งปันนะคะ กับอาจารย์ได้เลย หรือใครอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ ก็ถือว่ากราบขอบพระคุณมากๆนะ หรือใครอยากจะแชร์เป็นพลังงาน แชร์สร้างปาฏิหาริย์แห่งรัก แชร์ความเป็นสีชมพูให้มันกระจายไปทั่ว ว่าฉันมีความสุข ก็ขอให้คนได้รับสารนี้มีความสุขเช่นกัน เหมือนกัน ส่งความสุขซึ่งกันและกัน สคสเนาะ ส่งความสุขไปเลยนะคะ ปรารถนาทุกคนมีความสุขที่เจอพลังงานแรนดอมนี้ ใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรรอได้เลย เดี๋ยวจะมี หัวข้อที่ dark dark หน่อยนะคะ เพราะว่ามีคนขอมาเรื่องของมือที่3เยอะมากจริงๆไม่อยากเปิดเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวต้องหาเวลาเปิดให้นะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อที่กำลังตรงกับชีวิตของใครบางคนบางทีเขาอยากได้ทางออกเนาะ เดี๋ยวเราเปิดให้คอยติดตามช่องอาจารย์ไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ